วัตถุดิบ กำลังไฟ เครื่องปรุง
เธอมาทำอะไรเหรอ
เปิดโปงหมอเถื่อน
กลิ่นหอม อย่างที่เขาว่าอาหารก็คือยา การทำอาหารก็ไม่ต่างอะไรจากการปรุงยา ทานได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจ และรบกวน ช่วยแสดงความคิดเห็นหน่อยนะครับ
เวอร์จังเลยนะ ก็แค่สเต็กเนี่ยจะมีประโยชน์อะไร
สิ่งนี้จะทำให้คุณ มีกำลังวังชาและเหาะเหินเดินอากาศได้ดีมากยิ่งขึ้น
ขนาดนั้นเลยเหรอ งั้นขอเพิ่ม
<laughs> ไม่ได้มากมายเลยครับ
เก๊กเยอะไปแล้วนะ แล้วหม้อไฟนี่ล่ะ
นี่น่ะเหรอ อาจจะฟังดูอวดดีไปบ้างก็ได้นะครับ แต่เมื่อพูดถึงด้านสรรพคุณ มันจะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยล้านอนไม่หลับกระสับกระส่ายหรือแม้แต่อาการฝันร้าย ก็ให้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งจานหลักไปแล้ว รับของหวานเพิ่มหน่อยไหมครับ
โอ้ยอันนี้จะกินได้จริงๆเหรอเนี่ย อืมอร่อย